ที่เขาจะไปนั่นคือผู้ที่สูงที่สุดในประเทศกัมพูช์คืออ,อาติปังซึ่งทีมงานหุ้ง,งเขาก็มีลำกันนี้เนาะซึ่งขณะที่ที่เขาจะขึ้นไปนี้จะมีระยะดูช่องช่องระยะคือระยะที่หนึ่งคือเขาจะได้ที่ไปขึ้นไปและกะระยะที่สองเขาจะได้ที่ตะเอาขึ้นไปเพื่อไปขึ้นถึงที่สูงที่สุดของ,รญญอง,ของประเทศกัมพูช์จึงจะเป็นภาพแนวได้หรือว่ามี พ่ธวยงามไปไหนพูดว่าเขาไปที่ตมไปเพิ่งกันเลยตอนนี้พเลงอยู่ในเนไปที่จะขึ้นไปยอบหูครับ ว่าซุ่มที่สิบในประเทศเวียดน,นามอ้าวไม่เป็นผู้ตัวนี้แทนหรือว่าผู้ตัวอื่นเลยแทนผู้ตัวนี้แหละที่ว่าซุ่มที่สิบในเวียดนามเมื่อนี้มากลำกันจะคนเดี๋ยวนี้มีแต่สายล้วนมันเลยทวีตมีทัง้งโซต์เจ็ดคนทั้งโซเจ็ดคนทวิตท่านมาลำกันอยู่สิบคนเนาะสบ,บายดีสบ,บายดีบบยดซื้อยังเนบบาะ ือ,อาตุวาเอ, <c oughs> อา <c oughs> ได้ยินว่าเ <c oughs> มื่อกี้ในเฮตปีเสียเกือ <c oughs> บอะไรขึ้นมาถึงวะกลับไปเดี๋ยวย่างแล้วซื้อสั้นๆแล้วแฮรุ่นของซื้อยาวๆแล้วอัด ก็คิดก็นถึงว่าสิบุนเฮ็ดนะสิบุเฮ็ดยังพอ่าตอนอยู่ห้งลมให้มันมีมอกไล่คนเราอยู่ไปอยู่วัดกายมอกเยอะมากแต่ว่ามีแต่งแก๊บมาก็ะไล่แต่พี่ว่าโอเคอยู่กับคุณละซือ้อปีเจ็ดเส้นไปมีวันสิบุนเฮ็ดย,ย,ยังหรอแต่สุดท้ายก็เช่น,นไร <c oughs> แล้วหิมะเดชหิมะเดชมีบ่หิมะหิมะบ่มีเราหิมะโยนเขาจะตมกะเป็ <c oughs> นโฆษณาอยู่เฟซบุ๊กคิดว่าหิมะมากระไล่บ้านมาเบิ้งมีแต่มอกลุ่น นี่ถือว่ามหัดกูที่สูงที่สุดในประเทศเวียดนามเลยเอ่ะเยี่ยมพาเบิงบ่งชมวิวว่าจ,จะเป็นเด้อไหนงามผู้งามหรือว่างามนี่ไอ้น้องขี้มาทำกันไปดีนี่ฮาวได้ได้ได อยู่หลักลานก็จ๊ะ วันนี้เราไปกันต่อ,อยังไล่คันอยู่ก่อนที่จะไปฮอตบนป่ายของอาผูุนไวยนี่าวันนี้มาเจอกับทีมงานของพวกเขาเป็น,น,ปนอะไรด้ขึ้นมาฮอตนี้เมื่อยปะเม่อยได้เม่ได้เจอได้ไไดไไดโอ้โหนึ่าตื่นตื่นาตอนตื่นตื่นตอนตื่นตืตอน,อตอนแน่นอนขึ้นมาตอนตื่นตื่นนึกว่าตื่ิตื่ว่าง เพราะว่าตั้งใจมาเบิ้งหิมาแต่ว่ามาเห็นวิวตัวจริงอยู่ที่นี้แล้วโมสึก่บบ่ะด้ผิดบ้างเลยเพราะว่าเรื่องทิวทัศน์ความงามแล้วก็อากาศจะพีก็ถือว่าเป็นอากาศทีค่อนข้างอ่าเย็นสบายดีเนาะโอหนาวเกินไปแล้วก็โบฮอ,อนเกินไปพอมีแดดแสงเล็กๆน้อย จุดที่ขที่สุดในประเทศเวียดนาม เมันจุดที่สูงที่สุดในประเทศเวียดนมามพวกเ้ากำลังจะขึ้นไปเนาะอ๋สบายดีอันนี้ซ่องเลยเนาะซ่องเลยเนาะอันนี้ลเรมเมชชาแนลโอเคอย่าลืมกดติดตามักรบนบนสกายเด้อเป็นครันน้ <laughs> งแรกที่ได้มาเป็นครั้งแรกที่ได้มาเนาะถ้าโก้มาในรถสกู๊ปมาวานนี้เอาจะกรสกู๊ปกันมาขึ้นปู่ปันที่ฟังเลย กรไดกรไดท่านนี่เื่อว่าสั่นทะลึกตรงไดก็ค่อยย่างลงไปเบ่งอยู่ในวิดีโออาจจะบอสั่นไปได้แต่ว่าอยู่ในตัวจริงเราเป็นค่อนข้างสั่นเลยต้งไดระมัดระวังกันว่าตกไปแน่นอนว่าต้องได้มีการบัดเก็บแน่นอนโอเคเนาะเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยไปทจุดีกส,สุดเลย เอาตอนนี้จะมาสัมพาร์แต่ละคน,นเพื่อนห่วมเดินทางในทริปขึ้นมาผูนฟันซีฟังนี่บูฮูแต่ะละคนมีความรู้สึกไหนได้เอามาเริ่มตั้งแต่ผู้ทําอีทเลยเนาะนำอาอยของเขาเนี่ยเป็นอะไรด้านู้สึกหนได้มาฮอตขั้นนี้หละูมสึกขั้นนี้จะ มูสึกเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้ย่างขึ้นปูสีิซุ่สุดขอ้ดขอปประเทศเวียดนามเออจะมีความประทับใจเร<อ>าจะเมื่อยแต่ก็สุดคุมนะเนาะอืออือในต่างกบั้งตอนก่อนก่อนจะมาบอกว่าว่าจะได้มาเห็นนั่นหิมะดในต่างกบั้งแบบแต่ก็ไม่เคยพบเลยนต่ก็เป็นขโันไปเลยเนาะเอออเอาผู้ต่อไปสุดยอดเลยขึ้นมานี่เออบิกเลยว่าซุ่น,นเออคุมสุดคุมเลย เที่ยงว่าบุรีเวศนี่ว่าทะเลหมอกงามไร้แล้วก็วิวสุดงามเลยอ่าพูดต่อไปพวกนี้นี่ปั่นคนต่างประเทศพวกนี้คือว่าหิวขาวลายขาวลายไปที่จะมาในน้ำไปถือของกินถึงมาน้ำเนาะการหิวเออกับอย่าลืมน้ำเด้อเวลาขึ้นมาอย่าลืมน้ำอ่าพูดต่อไปผู้รอที่สุดในทีม รู้สึกนะขึ้นมาทินเี้ยว่ามีแนวตื่นเต้นหลายประชดไทยเป็นกลุ่มเป็นมูน้ำกัดม้าเป็นกลุ่มอย่าพวกมวเท่นอย่างไรเทนเท็นแต่นหนำคนผู้เาวามาเนาะตื่นเต้นกันเอันเรื่องเดียวในต่ตีไปไปไปบันนี้เกาใจะที่จุดสุงสุดของอันทีงเข้าปาร์ตี้านแล้วนะไปเลยไปไ่วปไปนสไปไปเลยป่ปปป ตอนนี้หอกระอดอยู่ติมอีกจุดหนึ่งเนาะซึ่งจุดนี้เทิงว่ามันจะอยูซ่วงแต่ว่าก็ยังมีฮานคาในน้อยตัวนึ่งคอยให้การบริการแก่นักท่องเที่ยวนะเมื่อว่าจะเป็นลูกซีนน้ำดื่มแล้วก็มีทางคาจีปเต้นำนทะ้าฮักว่าผู้ไดได้มาอฮอตพีแล้วเขาได้ยางเที่ยวไล่ใส่แหงงานในการขึ้นผูล่าย ถ่าหา่าปะทองเขาหิวห้วก็สามารถเข้ามาใส่บริการนี้ได้เนาะแต่ว่าราคาจะค่อนข้างแพงนิดนึงเพราาว่างผููค่ายฮันไดนำเอา,อาวัตถุดิบแล้วก็นำเอาพวกเครื่องค่ายฮันหมาแต่สีนผูขึ้นมาอยู่สันทีสุ่งฉะนั้นราคาจะแพงกว่ายู่ไหนทอร์าตาร์ตัวไปแต่ก็โอเคอยู่เนาะเห็นยังเนาะไอเห็นยังเนาะ ุกซิกซุกซิกหรือว่าฮันด็อกนั่นเองราคะสะาสองห้ันดงถ้าซืปกติเดยราคาเท่าไรยูดุมปกติราคาเป๊ะห้าสองครัเรีวยว่าตัวนี้ขึ้นมากินยูเทนงเด้แต่ราคาแพงแซ่บกว่าอรกเนาะเพราะว่ามันยูสู้แห่งสู้แห่งแพงแบบยิงแบบสู้ยิงนาหละคือเศร้ากัแห้งงามแหงลมยากมีคำคมอีก นีกำลังพักโฆษณากินกันแลบอยู่เทิงทีเว่ยสันเอ้อันนี้มันหิ้วแหงต้องอันห้าสิบอยู่รุ่มก็ค่ายอันห <laughs> ้าพันเจ้าเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวน,น,น,นี้พวเขากระไดมาควดจุดที่ว่าสู่งที่สุดของอ หมู่แห่งนี้แล้วถึงเป็นจุดที่ว่าซุงที่สุดในประเทศเวียดนามเช่นเพื่อมา่าอู่เขาฟันทิปังซึ่งเป็นแลนด์มาร์คของประเทศเวียดนามซึ่งใกล้ทุกคนที่มาประเทศเวียดนามต้องได้มาที่แห่งนี้เพื่อมาท่ายหู่เป็นที่ระลึกเพื่อให้อ่าคนรอมค้างกับมูคูเฮาได้เฮ็ดนำกันซึ่งพาปัญญากาศที่ว่าเดี๋ยวนีนะหน้าแนม้จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวเนาะเชือนเพื่อนๆชมวิวไปเลย Thank you